ดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราอยู่กับ Blox Fruits อี พี ที่สอง หนึ่งเลยคือทำไมกูต้อง อี พี ที่สอง เพราะว่ามันไอคลิปหลังนั้นมันเป็นเหี้ยไม่รู้เลยถ่ายคลิปวันเดียวกันด้วย อ้าววันนี้ต้องถ่ายคลิปสองอัน ไอคลิปแรกถ่ายไปแล้ว อย่าตีกูโอ้ยเจ็บไอ้ นั่นไง เจ็บไอ้เหี้ยเจ็บไอ้เหี้ยกูเจ็บโอ้ยเหี้ย กูเกลียดแม่ง กูไม่เข้าใจไปเขาโหดจังวะ ไปเราเริ่มเล่นกันเถอะ เปิดให้ขี้ โอ้ยโอ้ยอย่าเล็กอย่าเล็ก ผมว่าคลิปนี้จะถ่ายได้นะ โอเค เริ่มแหละ คือ คลิปนี้ตั้งใจที่จะถ่าย Blox Fruits เลยนะ แต่ที่จริงผมจะถ่ายคลิปปลาเนี่ยประมาณสักสองนาที ไม่นับไอคลิป เอออะไรไม่รู้เลย ไปยัง ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรอีกก็นะ ตามนั้นกูจะถ่ายคลิปสองอันก็พอแล้วเพราะว่ากูเหนื่อย อืมที่จริงคงจะมันดีเลย ไอ้เหี้ยนี่หยุดดิไอ้เหี้ยมึงหยุด เอา สรุปมันต้องถึงอะไรเนี่ย กูว่าสามสิบแน่เลย โอ้ยแม่ง โอ้ย คลิปยังเดินต่อมาเนี่ย ทุกคน เดินเดี๋ยว โอ้ยเล็กๆ ทุกคนอาจจะรู้เลยนะว่า ผมใช้ผลสโมเกอร์ นี่มันสโมเกอร์นี่นะนี่แน่มึงตายไปซะ ทุกคนคิดมากไปเพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดว่าเราอัพผลสโมเกอร์ถึงเวลเลยวะ ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ ถ้าเกิดว่าเราอัพ ตรงไหนวะที่อัพเวล ฮะ กูรำคาญอีนี่จอนี่ชิบหายเลยไอ้สัตว์ดูไปไกลไกลไกลตีนกู สัตว์ตีไม่โดนดิ เออไป อืมมึงต้องให้กูเคลือบฮาคิเนาะอีสัตว์ เย็ดแม่ เออ โอเคเริ่มได้ถ้าเกิดว่าเราอัพ คำว่าผลไม้ปีศาจเนี่ย ดูข้างล่างสุดแหละให้ถึงเวลสามสิบเอ็ดมันจะโหดนะ ถ้าเกิดเป็นร้อยโหดกว่านี้แฮม ไอ้เหี้ยตี เออ ไม่รำคาญ ไปดีกว่า เออ คลิปยังดำเนินต่อไป แบบไม่หยุด โอ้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 ยแหละยายา โอเคไม่ได้เลย ที่จริงแล้วผมจะอัดแค่คลิปเดียวแต่ว่าด้วยความที่คลิปอันนั้นน่ะมันมีปัญหานะ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะ ซึ่งอันนี้ ก็ จะถ่าย คลิปนะอันนี้ไอ้สองคลิปเนี่ยจะเป็นคลิปใหม่เว้ย แต่ แต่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 เฮียอะไรก็ได้แหละ เออ เดี๋ยวไปต้องสอนซื้อฮาคีด้วยดีกว่า อ้าสอนซื้อก็ได้วะ แต่ถ้าเกิดมือถือมีปัญหากูจะถ่ายคลิป หน้านะ โอเคไหม แต่ขอค่ารีจอดีก่อน เออไม่สอนดีกว่าไม่สอนซื้อฮาคีไรไอ้เหี้ยแม่งใครๆแม่งก็รู้กันหมดเลยแหละไอ้เหี้ย ไป เออไม่ใช่ ฟาร์มดีกว่า เกมจุด จุดที่ผมเล่นเกมนี้เพราะว่ามันสนุกดี และก็เล็งยากด้วย ไม่ได้ยากหรอกแต่แค่กูสีมือต่ำ เอออยากให้มีฮาคิมีแสงมากเลยแต่ว่ามันต้องใช้ Robux หรือว่ามันต้องไปโลกสองเลยแหละ เออพอแค่นี้ก่อนดีป่าวะ เออ อืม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  เออผมว่าพอแค่นี้เถอะ เออไม่ดีกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไป ไอ้เฮียนี่ก็อยู่เตเต้ถ้ามึงไม่อยาก ตูดสโมกเกอร์กู เป็นไงล่ะไม่หยุดตีก็เป็นอย่างเงี้ยมึงได้สูบสโมกเกอร์กูเลย ว้าย โอ้กูจะรีวิวผลดีว่าแต่ว่ากูจะไม่รีวิว โอเคคลิปกูกำลังจะดับ เอาไปจริงนะ ถ้าเกิดฝีมือเราเก่ง หรือว่าฝีมือเราปานกลาง มันจะพอเล่นได้ แต่ถ้าฝีมือมึงกากมากๆ หรือว่ามึงไม่มีผลสโมเกอร์แหละ หรือว่ามึงไม่มี เหี้ยอะไรวะ หรือว่ามึงไม่มีผล สายโลเกียมึงก็จะกากแท้ นะ มึงต้องมีให้ครบ นะ ความเก่งความโหด ความมีอาวุธแรงแล้วก็ความมีผล เออผลสายโลเกีย ประมาณนี้ ถ้าเกิดคุณมีครบแสดงว่าคุณ นั้น เก่งอยู่ โอเค เอาเป็นว่า คลิปนี้จะจบเพียงแค่นี้นะครับ ให้ตัวละคร บายบายคนดูดิได้เลย บายบาย และมึงต้องกดไลค์กูด้วยไม่งั้นกูจะเอาไม่งั้นกูจะต่อยหน้ามึงพร้อมกับฮาคิ ไปละ เอา เอาเหี้ย จบคลิปเดี๋ยววะไอ้เหี้ย